สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย นั่นก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่หลายคนรู้จักกันในนามวัดพระแก้วนั่นเอง หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องไปวัดพระแก้ว คำตอบง่ายๆเลยก็คือ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นสถานที่ที่งดงาม และยังเป็นที่สำคัญที่สุดในประเทศ ภายในประดิษฐานด้วยพระพุทธรูปของคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย และยังเชื่อกันว่าหากใครได้มาขอพรที่นี่นะคะ ก็จะพบเจอกับสิริมงคลค่ะ
และจุดเด่นที่ควรมาเห็นกับตาและต้องมาสัมผัสให้ได้ที่วัดพระแก้วก็คือ มรดกทางวัฒนธรรมค่ะ มาพบกับความยิ่งใหญ่ของเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ถูกสืบทอดมายาวนาน ผ่านสถาปัตยกรรมและโบราณสถานค่ะ ภายในวัดของเราก็จะมีอ่าพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่นั่นก็คือพระแก้วมรกตนั่นเองค่ะ
ค่ะ จะมาพูดถึงจุดเด่นที่ไม่ควรพลาดของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วนั่นเองค่ะ เป็นสถาปัตยกรรมไทยที่งดงาม วิจิตรตระการตา การประดิษฐานพระแก้วมรกต ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง และมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอันทรงคุณค่าค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญต่างๆ รวมถึงมีโบราณสถานและเจดีย์ที่สวยงามค่ะ
ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสความขลังที่กรุงเก่า ณ วัดไชยวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดินตามรอยละครบุพเพสันนิวาส ถ่ายภาพบรรยากาศโบราณ ทำไมจึงต้องมาที่นี่
สันนิวาสที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยากันนะคะ ที่นี่เต็มไปด้วยสถานโบราณเก่าแก่ เช่น วัดพระศรีสรรเพชญ์ วัดชัยวัฒนาราม และพระราชวังโบราณที่เห็นในฉากละครบุพเพสันนิวาสของแม่หญิงการะเกดเลยค่ะ เดินชมเมืองเก่าสูดกลิ่นอายประวัติศาสตร์ แล้วสัมผัสเสน่ห์อยุธยาที่สวยงามเหนือกาลเวลานะคะ
ทุกคนรู้ไหมว่าอุทยานพระนครศรีอยุธยาของเรา มีจุดถ่ายรูปด้วยกันทั้งหมด สาม จุดนะ จุดแรกจะเป็นพระราชวังโบราณ จุดที่สองจะเป็นวัดพระศรีสรรเพชญ์ จุดที่สามจะเป็นวัดราชบูรณะนั่นเอง คนไหนสายถ่ายรูปภาพอย่าลืมแวะมาอุทยานพระนครศรีอยุธยาของเรากันนะคะ บ๊ายบาย